เหนียว เหนียว โอ้โหแซงกันนานแล้ว
โอ้โหแซงแล้ว
อันแล้วขอกราบสวัสดีเพื่อนรักนักดวลทุกคนทุกท่านด้วยครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ดูเอลแห่งจักรวาลดาวล้านดวงกับผมสตีฟล็อกแผ่นในตำนานนะฮะตอนนี้เราเริ่มจากการจั่วการ์ดหมดกองครับผมแล้วค่อยเล่นกันนะตอนนี้ผมมีอยู่32ใบน้องอันมี33นะครับเจโดมี19เทพแซมนี่26นะฮะยังไงก็เป็นกำลังใจกดไลค์
<laughs> อดเล่น
เพราะผมรู้ไงว่าไพ่ในกองมันคือใบนั้น
กดไลค์เพื่อ
กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ
เฮ้ยมึงหมุนโต๊ะดิใครหมุนโต๊ะได้หมุนโต๊ะมาบ้างดิลุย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 ไปเลยครับจังหวะนี้ไม่มีใครหมุนใช่ไหมกูหมุนเองกูไม่
กำลังใจหน่อย
ล้างแค้นเหรอ
เต้นกูเต้นเองเฮ้ยกูไม่เต้นกูเต้นเองเอ้า
เออ
โอ้โหหมุนมาอย่างนี้อย่างนี้ก็ไม่ไหวนะคุณแซม
สวนไป
ได้เวลาระบายกันบ้างเพื่อนรักเฮ้ย
ตึง เฮ้ย
คุณจะมาหมุนใส่ผมอย่างนี้มัน
ผมอยากลงโทษคุณ
แบบนี้มัน31ใบเขาจะเล่นกันยังไง
อะไรกันครับเนี่ย
ลิตรเท่าไหร่อ่ะ โดนอ่ะ
<laughs> ระบายระบาย
ระวังระวัง
คนอื่นระบายกูไม่ได้ระบายเลยค้างสต็อก
ไม่รู้
มันมี12ใบเงี้ยแบบลงสองมาใบพร้อมกันไม่ได้เหรอพี่ชาย
เฮ้ยไม่ได้น้องชาย
โอ้โหนึกว่าแบบซ้ำกันแล้วลงไว้สองใบได้
เนี่ยอันนี้คือเจดโดนะครับเป็น duelist คนใหม่นะฮะเพิ่งมา
ไม่หมาแชมป์เท่าไหร่
เพราะว่าเขาชื่อว่าเซจูโร่
อือหือเต็มบก เขินเลยโอ้โหทีเดียวไอสัตว์เอ้ยตั้งไว้ตอนเด็ก
<laughs> เต็มบอก
เขินเลย
เอ้า
แล้วคุณไม่ลงอ่ะ
กำลังจะหาเลข3สีอื่นเนี่ย เรียบร้อยเลยโดนเลย
นี่อะสีนี้หรือเปล่า
โดน
เฮ้ยน้องชายน้องชายจบไวก่อนคนอื่นเขามันก็เป็นไปได้ยากน้องชาย
พี่มีอะไรที่อยู่คนละฝั่งกับผมนะ
เฮ้ย
คนละโต๊ะกันมันก็ยากหน่อย
เนี่ยหมุนแบบนี้ทีเนี่ยผมชอบ
อืมผมก็เรื่อยๆชิว
เดี๋ยวก็ได้ย้อนกลับมาสุดหล่อ
ได้เลยสุดหรออันนี้ไงเอาเลข5ไปก่อน
แล้วทำไมพี่กับเจดโดมีกรอบอ่ะ
อ่ะ
เพราะว่าคนมีกรอบมีมันฝรั่ง
ๆเพราะว่าผมมีอำนาจในคิงดอมไง
เราก็มีนะแต่เราไม่ได้ใส่มา
นายทำได้ยังไงอ่ะ ฉันมีอำนาจ5 ล้าน
อ๋อ
เราต้องใส่มาอยู่
เพราะฉันเริ่มจากอารยธรรมอียิปต์โบราณก่อน
หน้าแรก
<laughs>
สามารถเก็บทรัพยากรได้มากกว่า
อุ้ย
ทัพอื่นๆถึง 30%
ว่าเป็นเรื่อง เออ
อืม
นี่ไง
มันรังแกคนตัวใหญ่อย่างนี้เนี่ย
<laughs> หนูจะบอกว่าหนูตัวใหญ่คนเดียวไม่ได้นะ เลื่อมขวานิดนึงมองขวานิดนึง
เฮ้ยเจดโดเหลือ9ใบแล้วเหรอวะ
อย่างนี้มันก็ต้องจัดหน่อยปะ
นั่นน่ะสิ
ใจเย็นพี่ชายค่อยๆคุยกัน
อ่ะไป
เฮ้ย
เอาหัวไป
ไม่มีทางจั่วหรอก
เอาก้อยไป นี่เรียบร้อย
อันนี้คืออะไรเนี่ย
นี่ไงโอ้โหจะโดนดวงโคตรเหนียว
เอาเชื่อคือไม่รู้เลยว่าเล่นอะไร
โอ้โห
เอาดวงเหนียวเฉย
บวกสี่
เอาสีเหลืองแล้วกันนะ
โอ้โหขอบใจพี่ชาย
ทุกคนเขาก็มีสีเหลืองกันหมดนะน้องชาย
แบบนี้ แบบนี้ไม่ไหวว่ะ
จริงจริงไม่ไหวจริงว่าเอาไป
โอ๊
หัว
ย
เออเพิ่มให้เขาที่
แน่จริงกับตัวเองวะล่ะกล้ากับตัวเองวะล่ะอ่ะเธอ
ได้
มึงรังแกคนตัวใหญ่นี่
<laughs>
โอ้
หว่า
ใจร้ายมากเลย
มึงจะเอาให้จมดินกันไปเลยหรือยังไงวะสุดหรอ
ไหนเดี๋ยวแข่งไอ้เหี้ยพี่แข่งว่า
อ๋อยินดีต้อนรับเข้าสู่30ใบนะครับผม
อ้าย
อ่าสิ
โอ้เจโดเหลือ8 ใบแล้วอะไม่ไหวแล้วอะ
มันก็ต้องตัวใหญ่เป็นเพื่อนกัน
ธรรมดาธรรมดา
โบะ
ค่อยๆคุยกันค่อยๆคุยกัน
โอ้แล้วเจโดมันสีแดงหวานๆเลยว่ะอย่าบอกนะว่ามา
อุ้ย
มือทำงี้มันก็ผิดแผนเอาอะดิ
ไม่ผี
โอ้ย
ยังไง
ใจเย็นๆค่อยๆคุยกัน
ยังไง
เอาก็มาดิ
เออยังไง
โอ้โหมีคนคลิกรัวๆรอแล้วอ่ะ
ไม่
เรียบร้อย
กูสินะ
โอ้โห10 ใบ10ใบโอ้34เต็มปุ๊บ
อ๋อ เต็มบบ
โอ้โห
เนี่ย
มันมีเรื่องอะคน
โอ้ไม่ไหวไม่ไหว
ตัวเล็กไง
โอ้โหเต็มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วครับระบบนี้ full system
กูซิสเต็มจริง
โอ้ตายตายตายกูตายแน่ๆ อ่ะไปดิ
อือหือ
แล้วงั้นไม่จัด
มาวัดกันพอดี
มา
ของเทพให้เจ็ดโดสักใบสองใบ
ระบาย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 
ไม่มีอะไรนะสิ
ระบายหนูมีทอยเหรียญไหม
นี่ เราเล่นกันสองคน
อืมสวย ช่วยชีวิตไปอีกรอบ
มา ที่รักเรามาระบายกันสองคน
<laughs> ไม่มีแล้ว พี่
ผมไม่มีทางเลือก
เออ
โอ้โหยังจะ
โอ้
โอ้โห
มี
อย่างนี้ก็เต็มบบดิวะ นี่ไง
คือเจดโดอ่ะ
เต็มบบ
ไพ่มันน้อยไม่พอนะเว้ย
เป็นไพ่ดีด้วย
ไพ่มันดีด้วยอ่ะ อ่ะแซมจัดไป
ไม่จริง
5ใบกับ30ใบนี่มันห่างกันเยอะนะน้องชาย
โอ้โห อ่ะ
โอ้โหไอ้เชี่ยมึงจะดีไปไหนวะ กูถามจริงเหรอ
ยังพี่ชาย
เอ้ย
วะ
มันไม่มีสีน้ำเงินสุดหล่อเล่นสีน้ำเงินมา
เอ อสีน้ำเงินสีน้ำเงินสีน้ำเงิน
ผมบอกให้
เอา เอาเบอร์อะไรก็ได้มา
ว่าผม สี
อ่ะคุณจะเอาอะไรแซมเอาอะไร
เอาอะไรก็ได้ที่สีน้ำเงินอ่ะมีหกสีน้ำเงินไหมล่ะมีหกไหมล่ะ
มี7 สีน้ำเงิน
มีหกสีน้ำเงินอยู่นะ
อ๋อเจ็ดสีน้ำเงินเหรออ่ะเบอร์สามสีน้ำเงินแล้วกัน
อ่ะน้องชายจั่วไป
อ่ะผมให้เบอร์สี่สีน้ำเงินแล้วกัน
โอ้โหเต็มบบ มันจะเกินไปหรือเปล่าวะแซม
ฮะ
<laughs>
ผมรู้มันไม่มีหรอก คุณพักก่อนนะ
อ่ะ
โอ้
โอ้โหดูไพ่มันดี
โห มันเกิน
ไม่มีหรอกนะ
โอ้ยไม่ได้จะกดอันนี้
สีน้ำเงินไป
ถ้าเกิดนี่ก็สีน้ำเงินไป
มันบังคับ
สีน้ำเงินไป
ขอดูหน่อยดิ โอ้โหแล้วกู8ใบ
อ่ะ
เอ
เฮ้ยเชื่อ
อนั่นแหละน้องชายอยู่ด้วยกันก่อน
โอ้โห
ประเด็นคือไพ่ที่เข้ามาน่ะดีๆหรือเปล่านั่นไง
โอ้โห เต็มบบเลย
ในเมื่อพวกพี่รังแกผม
โอ้โหน้องชายคิดดีใช่ไหมโยนมาให้พี่ฝั่งนี้น่ะ
โอ้โห
งั้นพี่ไม่โดนหรอกผมเชื่อมั่นว่าดวงพี่ดีกว่า
ไอ้ถ้าพี่ได้ถ้าพี่โดนก็น้องชายก็เตรียมตัวจะเป็นคนโดนไพ่พิเศษนะ
นี่
แล้วมึงถูกกู40ใบแล้วอ่ะ
<laughs> เลือกสีเลือกสี
ไอ้สัสโคตรเต็มบบ
มาสิวะ
เมื่อเจ
อ่ะหนูเอาพี่ดวลกับมันเลย
โดก็ยังสีน้ำเงิน
อ่ะ
มาพี่รับจบเอง
พี่คิดดีแล้วพี่คิดดีแล้ว
อ่ะ
มาเลย
เหรอ
มาเลย
งั้นก็แตกไปพี่ชาย
เออ
นี่ไงแตกไปน้องชาย
แต่ไม่เท่าไหร่พี่ชายห่างอีก10 เท่าโอ้โหพี่ชายขอบคุณมากเลย
อ่ะสีอะไรดี
ได้เวลาล้างแค้น สีไหนก็ได้
สีไหนก็ได้วัดมาเลยสีน้ำเงินก็ได้
ตอนเนี้ย
สีเขียวปะ
เอ๊ะสีอะไรดีสีอะไรดีอ่ะกดมั่ว
ถ้าพี่เห็นบนมือผมตอนนี้พี่จะไม่เชื่อว่าผมจั่วได้เต็มบบขนาดไหน
วน
อ่ะไปโชว์หน่อยดิ
อ่ะเอาไปก่อนเลยหนึ่ง
ใช่มันมีแต่ของดีๆแล้วที่อยู่ในกองอ่ะ
เต็มบบ แล้วกูไม่มีไงประเด็นอะ
อ่ะเอาไปอีกสี่พี่เพิ่มให้ผมสี่ก็เอาไปอีกสี่
43
เต็มบบจัด อ่ะไป
ง่ายสวยงามพี่ชายถือว่ารู้มือ
เต็มบบไปสัก
เฮ้ย ได้อยู่
อ่ะหมุนไปหมุนไป
43 43ใบ
ขอสีเขียวหน่อยครับ
ถนัดขวาไปซ้ายมากกว่าไม่ถนัดซ้ายไปขวา
โอ้ไม่มีอะไร
เราเล่นกันแบบแสนดีเนี่ย
ไป
เลยชีวิต
ทางนี้ทางนี้
เฮ้ย แย่ละ
คุณอยากได้ไพ่
ไป
หูย
เพิ่มอีกสักสี่ห้าใบไหมล่ะเทพจ่า
ก็มาดิ
เดี๋ยวรู้จักเดี๋ยวรู้จัก
คุณอยากได้เพิ่มไหม
โอ้โห เลข2อ่ะขอระบายบ้างนี่กูระบายไปตั้งเยอะกูยังมี40 ใบเลย
อ่ะสีเขียว น้องชายสีเขียว
สีเขียวสีเขียวขอบคุณพี่ชายถือว่ารู้มือ
โอ้เล่นอยู่คนเดียวเลยเฮียกู เต็มบบจัด โอ้เลข 8สีเขียวสีเขียวไปสีเขียว
สีเขียวสีเขียวอีกตัวหนึ่ง โอเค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 คุยกันรู้เรื่องคุยกันรู้เรื่อง
ตามสีเขียวตาม
สีน้ำเงินแล้วกัน
เอ้ยพี่ชายทำไมทำงั้นนะ ถ้าทำอย่างนั้นผมก็อาจจะต้อง
เออ
หลายอันมีไหม
ไม่มี
เรียบร้อย เต็มบบ
สีเขียวสีเขียวสีเขียว
สีเขียวอ่ะสีเขียวสีเขียว
อ่า
คนสมัยก่อนสีนี้เขาเรียกสีเขียวนะ
เอ้ยโอ้โห
นี่อ่ะสีเขียวอ่ะ
พระเอกมาแล้วลง
ไอ้เจ้าจะด้มจะเอาสีเขียวจริงครับแซม
แล้วตอนนี้ผมสีไหนก็ได้
สีไหนก็ได้อ่ะนะขอดูนะสีเขียวมีอะไรวะ
อ้าวสีเขียวอ่ะ
อ่ะสีเขียวไป
ว่าเดี๋ยวรู้จัก
เออ
เดี๋ยวรู้จัก
สีเขียวไป
อ่ะไปสีเขียวไปต่อไป
ว่าเดี๋ยวรู้จัก
เฮ้ย
โอ้ชีวิต
เฮ้ยน้องชายไม่ Uno อ่ะน้องชา
เอ้ยเอ้ยไม่ Uno ไม่
ไม่ Uno
ย
Uno อ่ะ
เชี่ยมี Uno ด้วย
กติกา ถ้ามีไพ่สองใบต้องพูดคำว่า
ไอ้เชี่ยกูลืม
Uno น้องชาย
แล้วมันพูดยังไงอ่ะพี่ชาย
ก็กดคลิกไงคลิกตรงมุมอ่ะ
โอ้โหเต็มบบ
โอ้โห
ไม่รู้
เนี่ยคุณไม่เก่งอ่ะคุณไม่โยนให้ตัวเองอ่ะ
ดูผม
โอ้โห
เรียบร้อย
เดี๋ยวดูผมโอ้โห
ไหนบอกคนจริงวะ
พี่ชาย โอวัน คนจริงโอวัลตินละลายมาเดี๋ยวรู้จัก
ผมคนจริงโอนติดละลายอยู่แล้ว
เดี๋ยวรู้จัก
อะขอรู้จักหน่อย
น้องชายจัดไป
เอาไปก่อนเอาไปก่อน มันเดี๋ยวรู้จัก เธอสีไหนก็ได้ตอนเนี้ย
โอ้โห ไหนน้องชาย
สีไหนก็ พี่ชายผมขอโทษ
โอ้สีแดงมีจริงวะ โอ้โหไม่มีใครมีบวกสองเลยเหรอวะบวกสองมันสูญพันธุ์ไปจากโลกใบนี้แล้ว
ไม่
มันอยู่ที่เจนโดหมด
หรือยังไง
รู้ว่าบวกอยู่ไหน
แล้วบวกสองอะ
อ่ะสวยสวยสวย
ผมจั่วสี่ใบบวกสองสี่ใบอ่ะ
อ่ะให้
มาผมพร้อมรับจบเอง
อ่ะให้
มา
รับจบเอง
ดวลหมดอ่ะดวลหมดอ่ะ
หัว นี่เป็นไง
บวกสี่ใบ
โอ้น้องชาย จะไปเหนียวสู้พี่ได้ไง
สุดยอดสุดยอด
โอ้โหแต่ผมเหนียวจั่วว่ะพี่ชายขอโทษที
โอ้มันมีแต่ของดีๆ
เดี๋ยวรู้จัก
อย่าบอกว่ามันได้ของดีอีกแล้วนะ
ที่ลงไปอ่ะใช่
เดี๋ยวรู้จักเดี๋ยวรู้จัก
แซมเลือกสีแซม
คือเราไม่สามารถแกล้งคนที่ไพ่น้อยได้เอาจริงๆนะ
สีฟ้าเอ้ย ไป
ไป
สีฟ้าเหรอ ฉันมิดฉันมิด
ฟ้าถ้ามีส่งมา ให้เธอมีใจ ไปไง เสียงดีซะด้วยไง ก็บอกกัน
ธรรมดาพี่ชายเสียงดีจัด
นี่ไงนี่ดีซะด้วยนะ
เอ้ย สวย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 
เอาอย่างนี้ อดีตที่เราเคยหม่นหมองกันเราก็มาชำระกันตอนนี้ดิพี่ชาย
ยังไงน้องชายก็โชว์หน่อยดิ
อ่ะให้เขาไปก่อน เราเขาเคยช่วยเราไว้ไง
นี่ไง
เปลี่ยนสีบ้าง
เปลี่ยนทำไมอ่ะ
ก็อยากเปลี่ยน
อ่ะได้
มันเบื่อแล้วไง
อ่ะพี่ก็โดนไป
ไม่เป็นไรน้องชายเดี๋ยวพี่รับจบเอง
ยังไง
โอเคพี่ชายเอานึกว่ามี
ไม่เป็นไรพี่รับจบเอง
ไป เนี่ยรับจบเอง
ฝั่งนู้นเขาเปิดมา
เปิดมาก็ต้องตามไป ยังไงน้องชาย
พี่ชายผมขอโทษ
เอามาเลยน้องชายพี่รับจบเอง
จังหวะตกหลุมรักเป็นอย่างนี้ ไป
รับจบเองรับจบเอง
อย่าบังคับให้ผมต้องทำโอ้โอ้โห พี่ชายผมขอโทษ
ไม่เป็นไรพี่รับจบเองสุดหล่อไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ผมขอโทษ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่รับจบเอง
เต็มบบ เต็มบบจุด
เต็มบบ
ไม่เป็นไร
โคตรเต็มบบ
พี่ชายผมไม่เหลืออะไรแล้วตอนเนี้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อะไรแล้วตอนเนี้ย
ไอ้เต็มบบจัด
อุ้ย
เข้าใจคำว่าหัวเราะทีหลังดังกว่าปะ
เอ
ผมขอโทษพี่ชาย
อ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอามาเลยเอามาเลยเดี๋ยวพี่รับจบเอง
พี่รับจบเอง
เดี๋ยวพี่รับจบเองเดี๋ยวพี่รับจบเองมาเอามา
ผมไม่เหลือมือ
รู้มือรู้มือน้องชายรู้มือ
กลับกลับกลับดีกว่าอันตรายอันตราย
รู้มือรู้มือ
เดี๋ยวพี่รับจบเอง
สีไหนก็ได้สีไหนก็ได้
โอ้โหอะไร
ไปแซม ของต้องเยอะบนมือใช้สักหน่อย
ใจเย็นพี่ชาย
ไม่อยากใช้
เอ้ย
มีแต่ผมไม่ใช้
<laughs>
ผม
แต่
โอ้
ขออนุญาตนะ
ไม่อยาก
ไม่น่ากลับเลย
โอ้เต็มบบจัด ไม่ได้แล้ววะ
โอ้โห
ต้องจัดซะหน่อยวะ
เฮ้ย ไม่เหรียญมันได้เยอะนะ แต่พี่ชายไม่น่าจะชนะผมนะรอบนี้
โอ้โหไม่ไหวว่ะก็นึกว่าจะใส่ตัวเองแม่งไม่ใจเลย
ไม่ใจจริง
โอ้โหแล้วดูดิ
แต่
เออ
มันยังเหนียวอ่ะ
เกียร์เกียร์
ไม่ไหว
ไม่
กัน
ไม่ไหวไม่ไหว
ใจเลยไม่ใจเลยไม่ใจเลย
สีเหลืองไหม
เขียวไปพี่ชาย
สีเหลืองสีเหลือง
สีเหลืองมันก็เต็มบบไปเลยอย่างเงี้ย
เออ
ก็สีเหลืองก็ yellow ไงน้องชาย
เอ้ย
นี่
yellow เอ้ยถือว่าพี่ช่วยผมไว้นะเนี่ยนะ
นี่ไง ได้เวลาแล้ว
ได้เวลาฮีโร่
ได้เวลาฮีโร่ฮีโร่
เขียวไปพี่ชาย
โอตปูดี
ชิบหายละ
ไป น้ำเงินมีไหมน้องชาย
เออ
นานมาแล้ว2ใบ3ใบแล้ว
เออ โอ้เชี่ยแล้วไม่น่ากดจน
4 5เขาให้ ยาวๆน้องชาย น้องชายมาหยุดแค่นี้ได้ยังไง คนเรามันขึ้นหลังเสือมันลงยากนะ
เออ
ธรรมดาเดี๋ยวรู้จักเดี๋ยวรู้จัก
คือไพ่หนูคือตัวเลขล้วนอะ
อ่ะน้องชาย
โอ้โหคุณกลับมาทำไมเนี่ยโอ้โห
เฮ้ยโอ้โหพี่ชายแผนเรามันมีแผนใหม่พี่ชาย เดี๋ยวผมให้พี่ไปหวดฝั่งนู้น
ไม่เอาพี่ยังไม่อยากขวด
เฮ้ย ไพ่กูไม่ซ้อนกันแล้ว
ไม่ซ้อนกันก็ต้องกลับไปซ้อนพี่ชายบัฟเลยเต็มบบ
เฮ้ยน้องชายใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆไพ่เขายังเยอะอยู่ใจเย็น
เอ้ยพี่ชาย อ่ะได้ได้ได้อ่ะลงอันนี้เลย
สรุปพี่แซมอยู่ฝ่ายนู้นใช่ไหมเนี่ยหนูกลับให้พี่แซมไปบัฟเขาน่ะ
ลงก่อนลงก่อน
ไม่ประเด็นคือ
ไม่ พี่ชาวบ้านก็ใช่ไหมพี่ได้ไพ่เยอะแต่พี่ชาวบ้านอ่ะ
แซม
เอาเหรอหนูอุตส่าห์กลับแล้วแบบยอมโดน
ไพ่ ผมอะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9อะมีทุกเลขอะ
ชาวบ้านอ่ะแล้วใจชาวบ้านเลยชาวบ้านหนึ่งอะ
ไอสัตว์เอ้ย
หนูก็ว่าหนูก็
กูมีทุกเลขอะมึงจะเอาเลขไหนอะ1 ถึง 9อะกูมีหมดอะ
ตัวละคร NPC อ่ะ
เหมือนกันคือหนูไม่มีอะไรทำแล้วหนูเลย <laughs> โยก
เอาไป
โอ้ย
ดูดิ
ผมพร้อมเปลี่ยนสีได้ตลอดเวลานะ
ทำไมเราไม่มีอะไรเลย
จากใจคนเลี้ยงงูสิง อ่ะไป
ขอ กลับขอสีน้ำเงิน
อ่ะ
สีน้ำเงินเหรอ
ต้องจั่ว
ได้
โอ้โหสีน้ำเงิน
เฮ้ยเจโดไม่มีสีเขียวกับสีน้ำเงินว่ะมันเล่นก็เล่นสบายสบายไป
โอ้
นะเอา
โอ้
โหมันมีของอย่างนี้แล้ว
สีน้ำเงินมา
ดูมันดูมัน
วะ เอาสีน้ำเงินหนู เจโดบอกขอมาแล้วจัดให้
จัดให้จัดให้สีน้ำเงิน
ไปเดี๋ยวยาวๆเลยสีน้ำเงินยาวๆไป
ตอนนี้ก็คือเล่นแบบว่าแค่จะให้เจโดชนะช้าที่สุดอะ
โอ้ยเจอเอ้าโดนบล็อกว่ะโดนบล็อก
ขอเบอร์หนึ่งได้ปะ
เอ้า เบอร์หนึ่งเหรอ
เลือกเบอร์หนึ่ง
เออ
ไม่มีอะเลย
โอ้โหเปลี่ยนเป็นสีแดงอะ
มีเบอร์หนึ่งแต่ลงไม่ได้เลย
เปลี่ยนเป็นสีแดงด้วยดิ
จะเอาเบอร์หนึ่งใช่ไหม
ไม่เอาแล้วเบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่ง
<laughs> ไม่เอาแล้วเหรอ
เออไม่เอาแล้วเบอร์หนึ่ง
อันนี้ไงเบอร์หนึ่ง
อ๋อโอเคอ่า
อ่าโอเคโอเค
โอ้โห
เฮ้ย
โอ้โหแล้วดูดิ
แซมคุณว่าไพ่ใบสุดท้ายเจดโดเป็นไพ่พิเศษนะ
พิเศษ
โอ้ยให้มันมีไพ่พิเศษคุณลงธรรมดาอะไรก็ได้ไหมคุณลงไหม
อะไรก็ได้ใช่ไหม
เอออะไรก็ได้ไพ่ธรรมดา
อ่ะโอเคไพ่ธรรมดาอะไรก็ได้
ได้แล้วผมก็จะลงไพ่ธรรมดาเหมือนกัน
อุ้ย
ยังไง
เอาไป
นักเลงจริง
เนี่ย
นักเลงจริงใช้บัตร
ถ้ามันชนะก็ให้มันชนะไป
โอ้โหไอ้เชี่ยมันชนะจริง ผมว่ามันไม่มีสีเหลืองนะคุณเชื่อผมปะ
ฮะ
เอ้ยคุณจะมาดูถูกผมไม่ได้ เพราะคนดูผิดแล้วผมไม่มีสีเขียว
โอ้โห แซมแม่งเลือกถูกว่ะ
พิเศษเต็มบบจัด
ไปเลยไปเลยไปเลยเขียวยาวๆน้องชาย ยาวๆยาวๆน้องชาย
โอ้โหยาวจริงยาวจริงยาวจริง
ยาวเลยยาวเลยไปเลย
โอ้โหยาวจริงยาวจริงยาวจริง
ฉึกฉักฉึกฉักปูนปูนฉึกฉักฉึ
โอ้โห
ไอ้เหี้ยแซ
กฉักปูน
จริงยาวจริง
งก็ไอ้เหี้ย
ยาวจริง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  ยาวจริง
สีเขียว
โอ้โห
สี
โอ้
เฮ้ยอย่าบอกนะ
โห
จาก
แซงหนูอ่ะ
โอ้
ใบเดียว
อย่าบอกนะ
มึงจั่วไปละ 22 ใบ
โอ๊ย
โห
24 ใบไอ้เต็มบบ
แซงทุกคน
ตั้งแต่กูเล่นเกมนี้มากูไม่เคยเห็นใครจั่วเต็มบบขนาดนี้มาก่อนเลยนะ คือเหี้ยมึงจั่วเต็มบบสุดแล้วอ่ะ
จากใบเดียวอ่ะ
ไอ้สุดแล้วของจริง
24ใบ ไอ้เหี้ยเต็มบบจัดแล้วก็แถมไปอีก โอ้โห
ไอ้สัตว์ โคตรเต็มบบเลยว่ะ
ไอสัตว์เอ้ยเต็มบบจัด
บาปกรรมที่ท่านได้ทำมา
โอ้โห
สีเขียวสีเดียวกูจัดให้
โอ้โหเต็มบบจัด
โอ้เต็มบบ
โอ้ยเลือกสีเหลืองไม่ได้
ที่ทำมา
เกมพลิกแบบ
งง
เกมแบบคนพ่อคนแม่พลิกอ่ะ
แต่ว่ามันก็ต้องอยู่ที่ว่าไพ่ที่ได้ไปอ่ะดีมากหรือเปล่า
กากกว่าเดิมเยอะ
เกมพลิกแบบอันนี้ไม่ใช่พริกธรรมดานี่เป็นแบบพริกที่เผ็ดที่สุดในโลกด้วย
นี่ไงพี่เดี๋ยวเสือโลกเดี๋ยวดู comeback
อะไรน้องชาย comeback โชว์หน่อย
นี่แน่
เพราะว่าเกมมันอาจจะเปลี่ยนเล็กน้อยนะครับไง
อืม
ชาวบ้านหนึ่งจริงๆอะตอนเนี้ย
อ่ะไป
ฟาดหน้าให้นี่ไง
ไพ่ดีๆมันไปอยู่ไหนหมด
เฮ้ย
อยู่กับแซมหมดไง
โหแม่งมีทุกเลขอะบอกเลยตอนนี้ยกเว้นสีเขียว
มึงเข้าใจความรู้สึกกูยังอ่ะ
มีทุกเลขยกเว้นสีเขียว
โอ้เหนียว
เฮ้ยไม่มีสีฟ้าเหรอวะ
เหนียวเกิน
อ่ะน้องชายรอบนี้
ที่ผมจั่วแบบไม่มีสีฟ้าเพราะว่าผมทดสอบสังคมไงไปไลอัน
ได้ได้พี่ชาย
มันจะผิดแผนหรือเปล่านะ
รับจบ
มันจะผิด
มัน
ดูทรงแล้ว
แผน
โอ้โหเต็มเ
ใครเปิดก่อนคนนั้นลา
กูสามีใบเดียวกูก็ว่ากูจะไม่เล่นแล้วนะ
เอื้อ
ไป นี่แหละมิตรภาพที่ตามหามานานมันต้องเล่นกันอย่างนี้
แบบนี้
เอา
เออใช่ แล้วมันก็ต้องป้าบแบบนี้
เฮ้ย
เนี่ยมิตรภาพที่ตามหามานาน
แล้วมันก็ต้องป้าบ
ทำไมเธอถึงใจดำกันอย่างนี้
เอ้ย
มาขยี้ขยี้ขยี้เพื่ออะไร
แล้วมันก็ต้อง
ป้า
ไม่มีสีเขียว
ไปน้องชายอาคาซาเซโม
ไม่มีสีเขียว
เฮ้ยแต่น้องชายมีเบอร์9ไม่ใช่เหรออ้าว
อ้าว
เอาไม่มี
ไม่มีสีเขียว
โอ้ ไอสัตว์เต็มบบสีเขียวแม่งเล่นเจโดยับ
ป้าบ
อ๋อมีเบอร์9นี่หว่าลืม
เอ้าจบแล้ว
ไปอาคาซาเซโม
ไพ่มันเยอะไง
เออไม่เยอะ
มันไม่เห็นไงมันลูดไปลูดมา
น้องชายไม่เข้าใจความรู้สึกไงว่าไพ่ซ้อนกันมันเป็นยังไงอะ
แล้วถ้าเหลือสีไหนมีใบเดียวนะ
เดี๋ยวรู้
อาคาซาเซโม
เอ้ย
กลับมาสีแดง
กลับมาสีแดง
ยังไงแซม มีไหมสีแดง
โอ
โอ้
เฮ้ย
ไม่มี
้
โหถึงก็ต้องจวดกลับ
แต่มีอันนี้
โดนกับผมไปเลยโดนกับผมไปเลย
โอ้ ยอยากดวลกับเจดโด้ว่ะ
ไป
พอแล้ว
ไอ้สัตว์
แค่จั่ว 23ใบก็พอแล้ว
นี่ไง
เย้
คิดชีวิตอย่าคิดไอ้รักชีวิตอย่าคิดสู้เมีย
<laughs>
คุณสู้ไม่ได้หรอ
แหมมันให้ผมดวลกับคนแพ้ทางนี้ผมก็เรียบร้อยดิ
เฮ้ยสีเขียวเหรอ
สีเขียวสีเขียว
นี่ไงมีเลข8
ปับ
อ่ะไป
อืม8 1พอดี
ปึ๊บอ่ะปับ
โอ้โหมี2ใบด้วย
ว้า
ปับอ่ะให้น้องอันก่อนด้วยอ่ะ
รักชีวิตอย่าคิดสู้เมียไว้เนี่ย
ให้จ่าด้วย
โอ้โหเต็มบบ
นี่ไง เต็มบบไปดิ
ไม่ว่าอยากจะสู้ให้ตายแค่ไหนก็ไม่มีทางสู้เมียชนะว่ะ
เออมี
โอ้เต็มบบจัด อ่ะหมุนน่ะ
สีแดงไป เอ้ยหมุนเหรอ
โอ้โห เต็มบบ อ่ะเจ็บแล้วกัน
อ่ะแล้ว
อ่ะน้องชายสีเขียวที่น้องชายชอบอ่ะ
แต่ผม
<laughs> ที่เอามาให้แล้ว โอ้มันมีเลขว่ะ
แล้วถ้าเจ็ดโดมันตีกลับมาชนะได้อีกรอบนะ
โอ้ แชมป์มันก็คือแชมป์
อืม
ไม่ว่าจะยังไง
แปดแล้ววะ
นี่ไงสีเหลืองไปน้องชาย
ก็จะเป็นแชมป์
สีเหลืองไปพี่ชาย
ยังไงที่รัก
เลขห้าเลข
ต่อด้วยสีแดงไป
อ่ะขอดูสีเขียวหน่อย
อ่ะสีเขียวไป
เจโดนเล่นให้ดูหน่อยสีเขียวอะ
เอ้ย ทำไมอะเล่นได้อยู่แล้ว
ย
นี่แหละสีที่ทุกคนต้องการ
แล้วเลข เติมบบเจโดมันต้องการสีแดง
อ้าวเปลี่ยนสีให้ด้วยอ้าว
อ่ะสีแดง
อ่ะได้ดิพี่ชายอ่ะเล่นเลยสีแดง
สีแดงเล่นเลยเหรอ
เล่นเลยพี่ชาย ผมให้พี่เล่น
อ่ะ
สวย
ฟ้าแล้วกัน สีฟ้าเยอะนะมันต้องรีบปล่อยสีฟ้าออกมา
เต็มบบไอสัตว์
ถ้าไม่ลืมพูด Uno ตอนนั้นนะ win 100จัด แล้วแม่งไงบวก4 2ใบในมือตอนนั้นอ่ะไอสัตว์ลืมพูดเต็มบบจัด
อะไรดีอ่ะ สีอะไรดีอ่ะ
เทพแซมไม่มีสีแดง
สีฟ้าสีฟ้าสีฟ้า
เทพแซมไม่มีสีแดง
สีแดงเหรอ
แต่มีการพิเศษ
แซมไม่มีสีแดงเหรอจริงเหรอวะ
แต่มีการพิเศษ2ใบ
นี่ไง
โอ้โห
โอ้โหมัน Uno โชว์แล้ววะ มันต้องการสีฟ้าจริงๆไพ่ใบสุดท้ายเทพแซมเป็นสีฟ้า
ในเมื่อพี่ได้สี ที่กูโดนบวกแล้วไม่ได้เล่นด้วย ย้อนกลับมาให้ผมที่
ย้อนเหรอไม่ทัน
สีเหลืองถ้าอยากร้อนต้องสีเหลือง โอ้โหเต็มบบ
ฟ้าสีฟ้าสีฟ้า มา
แซมมันมีนี่ไงโอ้โหเต็มบบจัด โอ้โหโคตรเต็มบบ
ดูดิชาวบ้านหนึ่งจริงๆอ่ะไพ่หนูอ่ะไม่มีอะไรเลย
ชาวบ้านหนึ่งนะ
โอเคครับคุณผู้ชมครับเจอกันใหม่คลิปหน้าพันหน้าขอบคุณที่รับชมนะฮะไปละบ๊ายบายสวัสดีครับ
ปวดหัว
เต็มบบเกิน part นี้